จะมีในกล้วยอ๋อใช่จะมีในกล้วยนะคะก็มีผม รู้สึกว่าเราไม่สักก่อนเราไม่ต้องก่อนเราจะออกหวีหมูป่านี่คือสเปรย์ให้มันเป็นเลยเอาเลย เจ็บเพราะว่าหลายทุกแต่ด้วยที่ใช้กินผมมาก มันก็จะเป็นไหลกระเบิดนะ แล้วฉันจะมาดูซิว่ามันจะออกจริงเปล่าเห็นเขารีวิวกันเยอะมาก ไอ้เจ็บ หัวก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูซิว่าเราจะใช้หวีหมูป่าเนี่ย คน มันจะออกไหม ทำไมหัว ข้างหลัง อ่ะหวีฝั่งนี้ก่อน นี่นะคะเขายีเขาทีสเปรย์ไว้นี่ นี่นะก่อน อ่ะหวีทีละชั้นเดี๋ยวตรงปลายนี่คือโดนยีหมดแล้วนะ เห็นไหม เรียบเลยเรียบทันทีทันใด เห็นไหมคือเรายีไปตลอดนะแต่ว่ายีคือว่าสั่งมากันเราใช้หวีตรงนี้ทำไปลงไป อันนี้จะตัดให้เลยค่ะ หวีเลย อุ้ย แอบตกใจนิดหน่อย ฝั่งนี้ ผมไม่พันกันเลยนะคะผมไม่พัน ตรงนี้คือแบบอกนี่คืออัดสเปรย์แน่นนะคะก็ไปปลายเนี่ยยีเหมือนกัน ก็คือเราไม่ต้องสระก่อนเลยแล้วค่ะเราสามารถหวีก่อนได้เลยไม่ต้องหมักครีมนวดก่อนด้วย ออกเลยจ้ะ ออกจริงจังด้วย ก็เป็นแบบนี้ ใส่กลางก่อน เรียบเลยจ้ะคน มันเรียบจริงๆนะเนี่ย มันเรียบเลยอะ ราคาหลักสิบนะคะแต่หวีได้ขนาดนี้ว่าถือว่าสุดยอดมาก ถ้ามีช่วงโปรหรือว่า flash sale นะคะเขาจะมีคูปองให้อ่ะก็จะไม่เสียค่าส่งเลยนะ เนี่ยน่ารักน้องน่ารักกระทัดรัดพกพาง่ายและเบาด้วยนะคะมีหลายสีให้เลือกด้วยนะ เป็นไง เป็นไงเห็นไหมไม่ต้องสระไม่ต้องสระไม่ต้องนวดก่อนเหมือนเมื่อก่อนเลยแล้วแต่งหน้าทำผมนะคะอันนี้แต่งหน้าทำผมเป็นงานของโรงเรียนเนาะ นี่เลย นี่